น้ำปั่นเดินร้องไห้เข้ามาหาคุณแม่ของเธอ คุณแม่ตกใจมาก นึกว่าลูกสาวเป็นอะไร คุณแม่ก็เลยถามลูกสาวไปว่า น้ำปั่น ลูกเป็นอะไรเหรอลูก ถึงได้ร้องห่มร้องไห้มาหาแม่แบบนี้ คุณแม่คะ คุณแม่ต้องช่วยปั่นนะคะ หนูเป็นไรเหรอลูก ไหนลองบอกแม่มาสิ ใครทำอะไรลูก คุณแม่ คุณแม่ไม่รู้หรอกเลยว่า คนรักของลูกน่ะ เขาต้องการแต่งงานกับลูก แต่ว่า หนูยังไม่อยากจะแต่งงานค่ะคุณแม่ อะไรกัน ลูกกับเขาก็รักกันไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะคุณแม่ แต่ว่า นั่นมันตอนนั้น แต่ตอนนี้ หนูน่ะ มีผู้ชายคนใหม่แล้ว เขาทั้งรวย ทั้งหล่อ ลูกไม่ชอบผู้ชายคนนี้ค่ะคุณแม่ อ้าว แล้วหนูไปตกลงกับเขาหรือเปล่าล่ะ หนูตกลงกับเขาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ว่าจะแต่งงานกับเขา หลังจากที่เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการค่ะ อ้าว ก็ดีแล้วไงล่ะลูก เขาก็เลื่อนตำแหน่ง ลูกไม่ชอบเหรอ ตำแหน่งเมียผู้จัดการน่ะ ไม่ค่ะคุณแม่ หนูไม่ชอบ แล้วแฟนใหม่ของลูกน่ะ เขาเป็นใครกันเหรอ เขาเป็นฝรั่งค่ะคุณแม่ หนูน่ะ อยากจะไปเที่ยวที่ต่างประเทศ ไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้ว แล้วหนูจะให้แม่ช่วยยังไงล่ะลูก ไหนลองบอกแม่มาสิ ก็ยายน้ำหวานไงคะคุณแม่ น้ำหวาน น้ำหวานมันเกี่ยวอะไรกันล่ะลูก คุณแม่ก็ให้น้ำหวานแต่งงานแทนลูกสิคะ หน้าตาของน้ำหวานน่ะ เหมือนกันกับน้ำปั่นอยู่แล้ว คุณแม่เองก็รู้ว่าเราเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน แต่น้ำหวานมันจะยอมเหรอลูก ต้องยอมสิคะคุณแม่ หนูถึงได้บอกว่าคุณแม่ช่วยหนูไงล่ะ เออ เดี๋ยวแม่จะลองถามมันดู แต่ถ้ามันไม่ยอมล่ะ ยอม ยังไงน้ำหวานก็ต้องยอม เดี๋ยวหนูช่วยพูดนะ แล้วตอนนี้มันไปไหนล่ะ น้ำหวาน อยู่หลังบ้านนะคะคุณแม่ เก็บปัดกวาดอยู่นั่นแหละ คุณแม่เรียกมันมาสิ แม่ของน้ำปั่นกับน้ำหวานน่ะรักลูกไม่เท่ากันหรอก น้ำปั่นถูกตามใจมาตั้งแต่เล็กๆ เป็นคนดื้อโผงผาง แต่งตัวก็เซ็กซี่ ชอบยั่วยวนผู้ชาย แต่ถูกใจแม่เขาเสียเหลือเกินเพราะคำพูดที่ออดอ้อนของน้ำปั่นนั่นเอง ส่วนน้ำหวานนั้นเธอเป็นคนเรียบร้อย พูดจาดี ออดอ้อนพูดเอาใจแม่ไม่เป็นหรอก แต่เธอเป็นคนจริงใจ แม่ไม่ชอบแบบนั้นน่ะสิ น้ำหวาน น้ำหวานลูก มานี่สิ ค่ะคุณแม่ น้ำหวานถอนเอี้ยมกองเอาไว้ แล้วก็เดินมาหาคุณแม่กับพี่สาวของเธอ คุณแม่มีอะไรเหรอคะ ถึงได้เรียกน้ำหวานมา คือว่า นี่น้ำหวาน ฟังพี่นะ เธอน่ะ รักพี่หรือเปล่า น้ำหวานทำหน้างง รักสิคะ พี่ปั่นถามทำไมเหรอคะ ถ้าแกรักพี่นะ แกก็ต้องช่วยพี่ น้ำหวานยิ่งงงและสงสัยไปใหญ่ ว่าที่พี่น้ำปั่นพูดออกมาแบบนั้น มันหมายความว่ายังไงกัน พี่ปั่นคะ หวานงงไปหมดแล้วค่ะ คืองี้นะ เอาตรงๆเลย ตอนนี้มีผู้ชายจะมาแต่งงานกับพี่ แต่ว่าพี่น่ะ ไม่ได้รักกับเขาแล้ว พี่มีคนอื่น แล้วเธอจะต้องไปแต่งงานแทนพี่ เพราะพี่ไม่อยากเสียคำพูดที่สัญญากับเขาเอาไว้ น้ำหวานตกใจมากที่พี่สาวพูดออกมาแบบนั้น น้ำหวานนั้นไปมองหน้าแม่ ได้ไหมน้ำหวาน ช่วยพี่เขาสักครั้งเถอะ แค่นี้คงไม่เป็นไรหรอก แต่คุณแม่คะ เรื่องแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เอานะ ถ้าแกรักพี่สาวแก แกก็ต้องช่วยพี่สาวสิ น้ำหวานก้มหน้านิ่ง แม่ของเธอนี่ รักลูกไม่เท่ากันจริงๆเลย ถ้าพ่อยังอยู่ เธอก็คงจะพูดอะไรได้บ้าง แต่นี่พ่อของเธอเสียไปตั้งนานแล้ว แล้วเธอจะหันหน้าไปพึ่งใครล่ะ เธอรู้ตัวดีว่า แม่ของเธอรักพี่สาวของเธอมาก จะพูดดีกับพี่สาวเธอตลอด ส่วนกับเธอนั้น แม่จะพูดไม่ค่อยดี ลำเอียงซะด้วย พี่สาวของเธอไม่ได้ทำงานบ้านเลยสักอย่าง ออกไปเที่ยวหาผู้ชายไปวันๆ เธอก็ไม่เคยว่า เธอทำงานบ้านงกๆ อย่างกับคนรับใช้ แต่แม่กลับมองไม่เห็นความดีของเธอ บางครั้งเธอนึกในใจว่า เธอใช่ลูกจริงๆของแม่หรือเปล่านะ แต่เธอก็คิดว่าน่าจะจริงแหละ เพราะเธอกับพี่สาวเป็นฝาแฝดกัน แต่ คุณแม่ ก็น่าจะเห็นใจเธอนะ ไม่ใช่บังคับเธอให้แต่งงานกับคนโน้นคนนี้ แต่เธอจะปฏิเสธคุณแม่และพี่สาวเธอได้ยังไงกันล่ะ ถ้าพวกเขาสองคนลองได้เอ่ยปากแล้ว เธอก็ไม่มีวันหลีกเลี่ยงได้หรอก ว่าไงล่ะน้ำหวาน จะช่วยพี่หรือเปล่า พี่น้ำปั่นคะ จะให้หวานช่วยแบบนี้จริงเหรอคะ ให้หวานช่วยอย่างอื่นดีไหม ไม่ได้หรอก ฉันไม่มีเรื่องอื่นให้เธอช่วยหรอก นอกจากเรื่องนี้ เอาเถอะนา ผู้ชายคนนี้ เขา ก็เป็นคนร่ำรวยนะ แกไม่อยากได้เหรอผัวรวยๆนะ แล้วทำไมพี่ไม่แต่งเองล่ะคะ อินนี่ อย่ามาสั่งสอนฉันนะ ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันหมดรักผู้ชายคนนี้ไปตั้งนานแล้ว คนที่ฉันจะแต่งงานด้วย ต้องเป็นคนที่ฉันคบอยู่ตอนนี้ ก็คือฝรั่งนั่นไงล่ะ เขาทั้งรวยทั้งหล่อ พี่ชอบมากๆเลยนะนะ น้ำหวาน ช่วยพี่นะ พี่ขอร้องล่ะ น้ำปั่นเอื้อมมือมาจับมือน้องสาวเอาไว้ คิดซะว่า เธอทำเพื่อแม่กับพี่ก็แล้วกัน ค่าสินสอดทองมั่น คุณแม่ก็ได้ เธอก็ได้แต่งงานกับคนรวยๆอีก จะดีขนาดไหนแล้ว ไม่รู้ว่าชาตินี้ จะหาผัวรวยๆแบบนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตกลงเถอะนะน้ำหวาน น้ำหวานมองสบตาพี่ ก็ได้ค่ะพี่ ถ้าพี่คิดว่า หนู ช่วยแม่และก็พี่ หนูก็จะช่วยค่ะ ดีมากจ้ะน้องรัก อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าน้องสาวพี่ เราเป็นฝาแฝดกัน ยังไงเสีย เขาก็ต้องเชื่ออยู่ดีแหละ แต่แกก็ต้องแสดงว่าเป็นพี่นะ เข้าใจไหม ค่ะพี่ แต่ถ้าเขาจับได้ทีหลังล่ะคะ เขาจะไม่มาถอนหงอกคุณแม่เหรอ ไม่มีทางหรอก แกก็อย่าทำให้เขาจับได้สิ ง่ายจะตาย เขาเองก็ยังไม่เห็นพี่มาตั้งนานแล้ว เขาคงจำไม่ได้หรอก ว่าใครคือน้ำหวาน ใครคือน้ำปัน แกอย่าเผลอ เรียกชื่อผิดก็แล้วกันล่ะ จำเอาไว้ เวลาอยู่กับเขา แกต้องบอกว่าแกชื่อน้ำปัน เข้าใจไหม ค่ะพี่ ถ้างั้นเป็นอันว่าตกลงนะ อีกอาทิตย์หน้าแล้ว เขาก็จะกลับมา เดี๋ยวเขาจะมาที่บ้านของเรา มารับเธอออกไปหาพ่อแม่ของเขา แกต้องวางตัวให้ดีล่ะ ให้สมกับเป็นสะใภ้คนรวย ค่ะพี่ ถ้างั้น ฉันออกไปหาเดวิดก่อนนะ นะคะคุณแม่ จ้ะลูกไปเถอะ น้ำหวาน มองพี่สาวแล้วก็มองแม่ของเธอ ยิ่งทำให้เธอนั้นน้อยใจมาก นี่เธอต้องแต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รักจริงๆหรือนี่ คิดไปแล้วมันก็เศร้า ถ้าเกิดว่าเขาจับได้ เธอจะทำยังไงนะ เขาคงจะดุด่าว่าเธอสารพัด พร้อมทั้งว่าแม่ของเธอ ถ้าอย่างนั้น เธอต้องทำให้แนบเนียนที่สุด เธอบอกกับตัวเอง หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เดชาได้กลับมาจากเมืองนอกแล้ว เขาดีใจมาก เขาจะได้เจอกับเจ้าสาวของเขา ตามที่นัดหมายกันเอาไว้ เมื่อเขามาถึงบ้าน เขาก็เตรียมตัวที่จะไปรับน้ำปัน ว่าที่เจ้าสาวของเขา มากราบพ่อกับแม่ของเขา พอมาถึงบ้านของน้ำปั่นแล้ว ครอบครัวของน้ำปั่นนั้น เตรียมต้อนรับเดชาอยู่ก่อนแล้ว เดชาเมื่อมาถึง เขาก็เดินเข้าไปข้างใน น้ำปั่นอยู่ในครัว ส่วนน้ำหวานนั้น นั่งอยู่กับแม่ พวกเขาจัดฉากกันแนบเนียน สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับน้ำปั่น นี่มาถึง พี่ก็รีบมาเลยนะ น้ำหวาน มองหน้าว่าที่เจ้าบ่าวของเธอ เธอเงียบ อ้าว น้ำปั่นเป็นอะไรเหรอ ถึงไม่ตอบพี่ อ๋อ สวัสดีค่ะ พี่เดชา น้ำหวานเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เธอต้องทำตัวเหมือนกับพี่สาวของเธอ คุณแม่ทำตาดุใส่กับน้ำหวาน อ้าว มาถึงเมื่อไหร่ล่ะ เดชา ผมมาถึงสักพักแล้วครับ ก็เลยรีบมาที่นี่เลย จะมาพาน้ำปั่นไปกราบคุณแม่กับคุณพ่อของผมเหรอจ๊ะ งั้นพาน้องไปเลยจ้า ไปครับน้ำปั่น รถพี่จอดอยู่ตรงนั้น น้ำหวานเดินตามหลังเดชาออกไป เดชาเองเขาแปลกใจมาก ที่เห็นน้ำปั่นดูเรียบร้อย ไม่เหมือนเมื่อก่อน หรือว่าเธอเตรียมตัวที่จะเป็นเจ้าสาวของเขา ถึงได้วางตัวแบบนี้ เขาแอบอมยิ้มอยู่ในใจ พอไปถึงรถ เขาเปิดประตูให้กับน้ำหวาน เชิญครับน้ำปั่น น้ำหวานขึ้นไปนั่งเคียงข้างกับเขา น้ำหวานคิดในใจเสมอว่า เธอต้องอย่าลืม เรียกชื่อตัวเองผิด เธอคือน้ำปัน เธอบอกกับตัวเอง น้ำปั่น ทำไมน้ำปั่นดูเงียบๆไปล่ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย น้ำหวานสะดุ้งเมื่อเห็นเดชาทักว่าเธอเงียบ คือว่า ปั่นไม่ค่อยสบายค่ะพี่เดชา อ้าวเหรอ ทำไมไม่บอกพี่ล่ะ พี่จะได้พาไปหาหมอก่อน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ปั่นกินยาไปแล้วค่ะ เธอยิ้ม แต่ไม่กล้าสบตาเดชา เพราะกลัวว่าเขาจะจับได้นั่นเอง ทั้งสองขับรถมาได้สักพัก เดชาก็เลยบอกกับน้ำหวานว่า ปัน เราลงไปทานข้าวร้านนี้กันก่อนดีไหม เดี๋ยวค่อยเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่ของพี่ พี่บอกท่านไว้แล้วล่ะ ว่าจะเข้าไปช้าสักหน่อย แล้วแต่พี่เถอะค่ะ จากนั้นทั้งสองก็เดินเข้าร้านไป น้ำหวานนั่งเงียบไม่ได้สั่งอาหารแต่อย่างใด ทำให้เดชานั้นรู้สึกแปลกใจขึ้นมาอีก แต่เขาคิดว่า เธอคงไม่สบายนั่นเอง ถึงได้ทำตัวเงียบๆแบบนี้ เขาก็เลยไม่คิดอะไรมาก ปัน จะทานอะไรสั่งได้เลยนะ พี่สั่งเถอะค่ะ ปั่นทานอะไรก็ได้ ได้จ้า จากนั้นเดชาก็สั่งกับข้าว มานั่งทานกัน หลังจากที่ทานกันอิ่มเรียบร้อยแล้ว เดชาก็บอกกับน้ำหวานว่า นี่น้ำปั่น น้ำปั่นน่าจะไปหาหมออีกนะ แค่กินยาน่ะ มันไม่หายหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวยาออกฤทธิ์เดี๋ยวก็หายเองค่ะ ถ้างั้น ไป เราไปกราบพ่อกับแม่ของพี่เถอะ ได้ค่ะ และทั้งสองก็นั่งรถมุ่งหน้าไปที่บ้านของเดชา ขณะที่นั่งรถไปด้วยกันนั้น เดชาสังเกตเห็นอะไรผิดปกติหลายอย่าง เดชา มองดูนิ้วมือ แล้วก็ ดูเท้าของน้ำหวาน ว่าเธอไม่ได้เหมือนเก่าเลย มือของน้ำปั่นนั้น ไม่มีปานที่หลังมือ ส่วนมือของน้ำหวาน เขามองเห็นมีปานดำที่หลังมือ เขาเองก็สงสัย หรือว่าเขาจะถามเธอนะ แต่ไม่ละ ยังไม่ถามเขาหรอก เดชาจำได้ว่า น้ำปั่นเคยเล่าให้ฟังว่า เธอมีพี่น้องฝาแฝดอยู่คนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยเห็นหน้า แฝดผู้น้องเธอเลย เดชาเก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ในใจ เขาจะไม่เปิดปากถาม รอจนกว่าจะแน่ใจ เขาคิดเอาไว้ จากนั้นไม่นานนักทั้งสองก็มาถึงบ้านของเดชา เขาพาเธอเดินเข้าไปในบ้าน น้ำหวานเดินตามหลังเดชาไปช้าๆ เดชาก็ยิ่งรู้สึก ว่าน้ำปั่นนั้น ไม่เหมือนเดิมเลยสักอย่าง ดูเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนเลย เมื่อเดินไปถึงพ่อแม่ของเขาแล้ว เขาก็พาน้ำหวานเข้าไปกราบพ่อกับแม่ของเขา น้ำหวานก้มลงไปกราบที่เท้า ของแม่และก็พ่อของเดชา อย่างเรียบร้อย ทำให้พ่อกับแม่ของเดชานั้น รู้สึก สงสัยมาก เพราะปกติแล้วน้ำปันคนรักของลูกชายของท่านนั้น ดูไม่เรียบร้อยขนาดนี้ นี่หนูน้ำปั่น มารอบนี้ หนูไม่เหมือนเดิมนะ หนูไม่ค่อยคุยเลยนะ แม่ของเดชา หลุดปากพูดออกไป ปั่นไม่ค่อยสบายค่ะ คุณป้า น่าเห็นไหม ปกติจะเรียกคุณแม่ แล้วทำไมเรียกคุณป้าล่ะ อ๋อ ปั่นลืมไปค่ะคุณแม่ เดชาหันไปมองน้ำหวาน แล้วก็มองหน้าแม่ของเขา ทั้งสองทำหน้าสงสัยและแปลกใจ เดชาก็เลยบอกกับแม่ของเขาไปว่า คุณแม่ครับ น้ำปั่นไม่ค่อยสบาย เธอก็เลยไม่ค่อยพูด คุณแม่อย่าถือสาเลยนะ จ้า แม่ไม่ได้ถือสาอะไรเลย แม่ก็แค่แปลกใจ แต่แม่คิดว่า น้ำปั่นเป็นแบบนี้ก็ดีนะ ดูเรียบร้อย อีกไม่นานก็จะเป็นเจ้าสาวแล้ว เอ๊ น้ำปั่นนี่ ผอมลงกว่าเมื่อก่อนใช่ไหม ค่ะ หนูไม่สบายก็เลยผอมลงค่ะคุณแม่ เหรอจ๊ะ แล้วไปหาหมอหรือยังล่ะ ทานยาแล้วค่ะ นี่เดชา ทำไมไม่พาน้องไปหาหมอล่ะลูก คือว่าน้ำปั่นเขาไม่ไปเองครับคุณแม่ ผมก็ว่าจะพาไปอยู่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่ เดี๋ยวก็หาย หนูเป็นบ่อยค่ะช่วงนี้ เหรอจ๊ะ ถ้างั้น แม่ไม่รบกวนละ เดชา ลูกเพิ่งมา พาน้องไปนั่งคุยกันตรงมุมนู้นสิ เผื่อมีอะไรจะคุยกันสองต่อสอง แม่ไม่อยากขัด คุณแม่พูดพร้อมกับยิ้ม ครับคุณแม่ ไปน้ำปั่น เราไปนั่งคุยกันตรงโน้นดีกว่า ที่เราเคยนั่งคุยกันไงล่ะ น้ำหวานไม่รู้หรอกว่า พี่สาวของเธอน่ะมาที่นี่ทำอะไรบ้าง กิริยามารยาทเป็นแบบไหน น้ำหวานก็ไม่เคยรู้ เธอเองก็ทำแบบที่เธอเคยเป็น ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องทำแบบตัวเองนี่แหละ จากนั้น เดชาก็พาน้ำหวานไปนั่งคุยกัน เขาขยับเข้ามานั่งใกล้ๆน้ำหวาน น้ำหวานรู้สึกตัวสั่น เพราะเขาเองสัมผัสได้ เดชาก็ยิ่งคิดว่า น้ำปั่นไม่ได้เป็นเหมือนเก่าเลย เขาเริ่มแน่ใจว่า นี่ต้องไม่ใช่น้ำปั่นตัวจริงแน่นอนเลย จะทำยังไงล่ะ เธอถึงจะบอกความจริงกับเขา เมื่อนึกขึ้นได้เช่นนั้น เดชาก็เลยลองถามน้ำปั่นไปว่า ปั่น เธอจำได้ไหม เธอเคยพูดอะไรกับพี่ไว้ พูดอะไรเหรอคะพี่เดชา ปั่นจำไม่ได้หรอกค่ะ อ้าว ทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะ ก็เราสัญญากันไว้ว่า ก่อนที่เราจะแต่งงานกันนะ เธอต้องมาอยู่กับพี่ที่นี่ สักคืนก่อน เดชาลองใจพูดออกไปแบบนั้น อันที่จริงแล้ว เขากับน้ำปั่น ไม่ได้คุยตกลงกันเอาไว้แบบนี้หรอก แต่เขาคิดว่า จะลองใจเธอดูก็เท่านั้น ว่าจะเป็นน้ำปั่นตัวจริงหรือเปล่า น้ำหวานตกใจมาก เธอก็เลยพูดออกไปว่า พี่เดชา ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ พี่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยนะ น้ำหวานเผลอพูดออกไป เดชายิ้ม พี่พูดเล่นน่ะ แหม เธอจริงจังซะเหลือเกินนะ เดชาก็เลยจะเริ่มแผนสอง เขาเอามือไปโอบกอด น้ำหวานเอาไว้ในอ้อมอกของเขา ยิ่งทำให้น้ำหวานนั้นตกใจมาก ผลักเขาออกอย่างแรง พี่เดชา ทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะ เดชายิ้ม น้ำปั่น บอกพี่มาตรงๆสิ ว่าเธอคือน้ำปั่นจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเธอเป็นใครกันแน่ พี่กับน้ำปั่นน่ะ มีอะไรกันแล้ว เธอเองก็รู้ แล้วทำไมพี่จับเนื้อต้องตัวแค่นี้ เธอต้องผลักพี่ออกด้วยล่ะ น้ำหวานเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เธอเองได้ปลอมตัวมาเป็นน้ำปั่น เธอลืมเสียสนิท เพราะเธอเองไม่เคยให้ผู้ชายมาถูกเนื้อต้องตัวเธอแบบนี้ น้ำหวานทำหน้าเศร้าเมื่อนึกขึ้นได้ว่า ต้องทำตัวเหมือนพี่สาวเธอ เธอก็เลยขอโทษเขา พี่เดชาคะ ปั่นขอโทษนะคะ ปั่นไม่ค่อยสบายค่ะ ถ้าปั่นทำอะไรไม่ถูกใจพี่ ปั่นต้องขอโทษมากๆนะคะ พี่ไม่ถือสาหรอกนะ แต่พี่สงสัยนะ ว่าเธอคือน้ำปั่นตัวจริงหรือเปล่า บอกพี่มาสิ ถ้าพี่รู้ทีหลัง พี่จะไม่ให้อภัยเธอเลยนะ น้ำหวานมองหน้าเขา น้ำตาของเธอไหลซึมออกมา นี่เธอจะช่วยแม่ของเธอและก็พี่สาวของเธอไม่ได้จริงๆหรือนี่ เธอยังไม่ได้แต่งงานกับเขาเลย เขาก็สงสัยเธอซะแล้ว นี่จะเอายังไงกันดีล่ะ เขาก็พยายามคาดคั้น เธอก็พูดอะไรไม่ได้ เธอจะบอกความจริงเขาไปอย่างนั้นเหรอ ว่าไงล่ะ บอกพี่มาสิ ถ้าเธอบอกความจริงพี่ พี่จะให้อภัยเธอนะ แต่ถ้าเธอโกหกพี่ล่ะ พี่จะไม่ยกโทษให้เธอเด็ดขาด น้ำหวานทำหน้าเศร้า เธอตัดสินใจแน่วแน่ เป็นยังไงก็เป็นกัน ในเมื่อเขาสงสัยเธอขนาดนี้ คงจะปกปิดเขาไม่ได้อีกแล้วล่ะ เธอก็เลยเล่าความจริงให้เขาฟังทั้งหมด เมื่อเล่าจบแล้ว เดชาได้ฟัง เขาก็รู้สึกสงสารน้ำหวานเป็นยิ่งนัก นี่เธอทำอะไรลงไปล่ะ น้ำหวาน เธอเอาชีวิตทั้งชีวิต มาแลกกับคนที่เธอไม่ได้รักอย่างนั้นเหรอ จะทำยังไงได้ล่ะคะ ก็เมื่อพี่ปันกับคุณแม่ เขาบอกให้หวานช่วย หวานก็ต้องช่วยเขาสิคะ แล้วเธอไม่คิดเหรือว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอในภายภาคหน้า เธอรู้ตัวไหม หวานเลือกไม่ได้นี่คะ เขาดึงหวานเข้ามากอดในอ้อมอกของเขา แล้วเขาก็บอกกับเธอว่า ถ้างั้นเอาอย่างนี้ ในเมื่อเขาหมดรักพี่แล้ว พี่จะแต่งงานกับเธอ พี่สงสารเธอนะน้ำหวาน แต่พี่ไม่รักน้ำหวานนี่คะ พี่จะแต่งงานกับน้ำหวานได้ยังไงกัน ปล่อยหวานไปเถอะค่ะ พี่จะปล่อยเธอไปได้ยังไงกัน ในเมื่อถ้าปล่อยเธอไป แม่กับพี่สาวของเธอ ก็คงจะดุด่าเธอว่าเธอสารพัด พี่จะแต่งงานกับเธอจ้า พี่จะเล่าความจริงทั้งหมด ให้พ่อกับแม่พี่ฟัง พี่คิดว่า พ่อกับแม่ของพี่น่ะ ท่านไม่ใจดำแน่นอน ท่านจะสงสารเธอซะมากกว่า พี่แน่ใจเหรอคะ ว่าพ่อแม่ของพี่ ท่านจะคิดแบบนั้น พี่แน่ใจ ถ้างั้น เราไปหาพ่อกับแม่พี่กัน ไป ไปพูดกับท่านให้รู้เรื่อง เรื่องมันจะไม่บานปลายไปใหญ่ ก็ได้ค่ะ จากนั้นเดชาและน้ำหวานก็พากันไปหาพ่อกับแม่ของเขา แล้วก็เล่าความจริงทั้งหมด ให้กับแม่ของเขาฟัง พอแม่กับพ่อของเดชาได้ฟังเช่นนั้น ท่านก็รู้สึกสงสารน้ำหวานเป็นยิ่งนัก ท่านบอกกับน้ำหวานว่า จะจัดงานแต่งงาน น้ำหวานกับลูกชายของท่านให้สมเกียรติที่สุด แล้วสมบัติของท่าน ท่านก็จะยกให้น้ำหวานกับเดชาเป็นคนดูแล เพราะท่านก็แก่มากแล้ว เมื่อน้ำหวานได้ยินเช่นนั้น น้ำหวานก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจ ของพ่อกับแม่ของเดชาที่เอ็นดูเธอ เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตมโหฬาร น้ำหวานไม่ได้บอกความจริงกับแม่และพี่สาวของเธอหรอก ว่าเธอนั้น บอกความจริงท่านไปทั้งหมดแล้ว เพราะฝั่งโน้นเป็นคนบอกเอาไว้ ว่าไม่ให้บอกความจริง น้ำหวานแต่งตัวสวยงามมาก ส่วนเจ้าบ่าวก็ดูหล่อเท่เป็นที่สุด ทั้งสองเหมาะสมกันมาก พ่อแม่ของเดชาดีใจที่สุด ที่ได้น้ำหวานมาเป็นลูกสะใภ้ของท่าน เพราะน้ำหวานเป็นคนเรียบร้อย อ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาดี ถูกใจท่านมากจริงๆ หลังจากที่เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว ทั้งสอง ก็ถูกส่งตัวเข้าหอ เดชาขยับไปนั่งใกล้ๆเจ้าสาวของเขา โอบกอดเจ้าสาวของเขาเอาไว้ น้ำหวานครับ ถึงเรา จะเพิ่งคบกันเป็นแฟนและก็ได้แต่งงานกัน แต่พี่ก็รักเธอมากนะ พี่สัญญา พี่จะดูแล และทำให้เธอมีความสุขที่สุด เธอจะต้องไม่เป็นคนที่ขาดความอบอุ่นอีกต่อไปแล้ว น้ำหวานตื้นตันใจมาก เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเจ้าบ่าวของเธอด้วยความรัก น้ำหวานก็รักพี่ค่ะ รักที่สุดเลย เขาหอมไปที่แก้มของน้ำหวาน พี่ดีใจมาก ถึงพี่จะได้เจ้าสาวผิดตัว แต่พี่ก็ไม่เคยเสียใจเลย พี่กลับดีใจซะอีก ที่เจ้าสาวของพี่ เป็นคนกตัญญูต่อครอบครัว ยอมเสียสละ แม้ตัวเอง จะกลายมาเป็นเจ้าสาว ที่ไม่เต็มใจก็ตาม แต่ตอนนี้น้ำหวานเต็มใจนะคะ จ้า พี่รู้แล้ว พี่รักเธอมากนะ แม่ยอดขมองอิ่มของพี่ ทั้งสอง นั่งสบตากันอย่างมีความสุข และแล้ว พวกเขาทั้งสอง ก็มีความสุขกัน ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ